วันนี้นะเราก็จะมาดูเรื่องสมการวงกลมแบบมาตรฐาน เอ้ย แบบทั่วไป <laughs> แบบทั่วไปนะ แบบทั่วไปก็รูปร่างสมการจะเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ อ่ะ แบบมาตรฐานเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี h มี k มี r ใช่ปะอันนั้นคือเราจะดูได้เลย แต่ว่าไอแบบทั่วไปนี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ a b c หายังไงล่ะ อ่ะ วิธีแรกก็คือเราจะใช้สูตรนะฮะ สูตรหาแบบตรงๆไปเลยว่า h คืออะไร h ก็คือลบ a ส่วนสอง ส่วน k ก็คือลบ b ส่วนสอง อ่ะ การหารัศมี รัศมีคืออะไร รัศมีก็คือตัว r เนาะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองลบสี่สี่ อันนี้มันเป็นอันที่แบบว่าไม่ต้องจำก็ได้ ใช่ นะ มันจำยากนะ โอเค ส่วนวิธีที่สองที่เราจะหา เอช เค แล้วก็ R ได้ก็คือ เราจะต้องแปลงไอ้หน้าตาอย่างเงี้ย ให้เข้าไปในรูปมาตรฐานเหมือนเดิมที่เราทำได้ ก็คือรูปมาตรฐานคืออะไร คือ h เอ้ย x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง เราจะทำไงก็ได้ให้หน้าตาแบบเนี้ยเข้าไปในแบบมาตรฐานเพื่อที่เราจะได้หา h หา k หา r ได้เลย ลองแบบฝึกหัดกัน เขาบอกว่าให้เราวาดกราฟจากสมการนี้ อ่า เราจะรู้ได้ไงว่านี่มันคือกราฟอะไร มันคือกราฟวงกลมเพราะว่าอะไร เพราะว่าวงกลมเนี่ย จะเป็น x กำลังสองแล้วก็ y กำลังสอง ใช่ จะกำลังสองทั้งสองตัว แล้วก็สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ย เลขเล็กๆข้างหน้าเนี่ยจะเท่ากัน ที่อันนี้เขาไม่เขียนเพราะว่ามันคือหนึ่งเท่ากัน มันคือหนึ่งกับหนึ่งเนาะ อ่ะ พอรู้แล้ว มันคือกราฟวงกลม วิธีแรกที่เรามีคืออะไร ก็คือแทนสูตรไปง่ายๆเลย สูตรคืออะไร h k ใช่ปะ หา h k h เท่ากับลบ a ส่วนสอง k เท่ากับลบ b ส่วนสอง แล้วก็ r หนึ่งส่วนสอง square root โอ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองลบสี่สี่ อืม อ่า แล้วก็จะมาดูกันว่า a b c มันอยู่ตรงไหน โดยการเทียบให้ดูนะ อันนี้เขียนอย่างนี้แล้วกัน x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by ลบ c เท่า เอ้ย บวก c เท่ากับศูนย์ ใช่ไหม เราก็จะรู้ว่า สอง คือ a ลบหก คือ b อ่า แล้วมาแทนในสูตร สอง คือ a ใช่ไหม ก็เท่ากับ อุ เท่ากับ ลบสองส่วนสองเท่ากับลบหนึ่งได้ค่า h ละ h คือลบหนึ่ง ค่า k ล่ะ เอาลบหกมาแทน ลบของลบหกส่วนสองเท่ากับ ลบลบเป็นบวก หกส่วนสองตัดตัดเหลือ สาม นะ และสูตร r สูตร r ลองให้ดู หนึ่งส่วนสอง square root อ๋อ ลืมบอกไป มี a มี b ใช่ป่ะ อันนี้ก็คือ c ทึบ c คือลบสิบห้า อ่า มาแทน a คือสองใช่ป่ะ สองยกกำลังสองได้ สี่ บวก b ลบหกยกกำลังสองได้ สามสิบหก ลบ สี่คูณ c สี่คูณลบสิบห้าได้ ลบหกสิบใช่ป่ะ ได้ลบหกสิบ แล้วลบลบเป็นบวก อ่า อุ ลบลบเป็นบวก ก็เป็นบวกหกสิบ อ่า แล้วบวกได้เท่าไหร่ ได้ square root หนึ่งร้อย root หนึ่งร้อยนี่ถอดมาเหลือสิบ ก็เป็นเหลือสิบคูณหนึ่งส่วนสอง ตัดตัดได้ห้า r ยาวห้า อ่า มาเก็บไว้ ดูซิว่าอีกวิธีหนึ่งจะเท่ากันไหม r h k ได้ ลบหนึ่งกับสาม ส่วน r ได้เท่าไหร่ ยาวห้า อันนี้ขอลบก่อนนะ โอเค ต่อไป เราจะใช้อีกวิธีหนึ่ง อ่า เราจะลบรูดก่อน อันนี้เป็นแบบทั่วไปใช่ไหม เราจะต้องการ แปลงเป็นมาตรฐานเนาะ อันนี้คือวิธีที่สอง วิธีแรกเมื่อกี้ก็คือแทนสูตร วิธีที่สองก็คือแปลงให้เป็นมาตรฐาน จัดรูปให้เป็นมาตรฐาน มาตรฐานเป็นไง เหมือนคลิปที่แล้วก็คือเป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง อ่ะ แปลงไปแปลงไปอย่างนี้นะ อ่ะ วิธีทำของเราคือ x รวมกับ x y รวมกับ y หน้าตาเหมือนกันอยู่ด้วยกันอ่ะ x กำลังสองอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เอา อันนี้บวก สอง x ใช่ปะ เว้นที่ไว้ จะมีคนมาเติมเต็ม อ่ะ y กำลังสอง ลบกับ หก y เว้นไว้ เท่ากับ คูณลบสิบห้าเนี่ย เขาไม่มีแก๊งใช่ไหม เราก็จะย้ายเข้าไปอยู่ฝั่งนู้น ก็ย้ายกลายเป็นบวกสิบห้าเนาะ อ่า แล้วที่ที่เราเว้นไว้ เมื่อกี้ ตรงนี้กับตรงนี้ จะต้องมีคนมาอยู่เนาะ วิธีการหาคนมาอยู่เนี่ย คือ เอาตรงนี้ อันนี้คือเลขตรงกลาง กลาง หารสอง แล้วก็ยกกำลังสอง อ่ะ วงเล็บนี้ กลางคืออะไร กลางคือเลขสอง สองหารสองทั้งหมดยกกำลังสองได้ สองหารสองได้ หนึ่ง กำลังสอง เนี่ย ไอ ไอกำลังสองนี่เราไม่ต้องทำก็ได้ เราค้างไว้อย่างนี้ นะ ก็จะได้มาใส่ตรงนี้ เป็นบวกหนึ่งกำลังสอง อ่ะ ส่วนอีกวงหนึ่ง เลขตรงกลางคือ หก ก็จะเป็น หกหารสอง ทั้งหมดยกกำลังสองได้ หกหารสองได้ สามกำลังสอง ไว้แค่นี้พอ ไม่ต้องทำต่อ เป็นบวกสามกำลังสอง อ่ะ อันนี้เดี๋ยวขยับไปไว้ ปึ๊บ เล็กๆ อืม ทำไงต่อ อันนี้มันเป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์ป่ะ เราสามารถยุบให้เหลือวงเล็บ ที่มันเล็กกว่านี้ได้ อ่ะ ก็เป็น สูตรมันคืออะไรหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ยุบได้เป็น หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ อีกสูตรอ่ะ ที่เป็นลบ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ ปึ๊บ แอบแอบ ปึ๊บ เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค อ่ะ วงแรก มันเข้าสูตรไหน เข้าสูตรบวกใช่ปะ สูตรนี้เนาะ ก็แปลงเป็นหน้าบวกหลังคือหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับวงเล็บที่สอง เป็นหน้า ลบ หลังทั้งหมดยกกำลังสอง ที่เป็นลบเพราะว่ามันเข้าสูตรที่สองเนาะ เท่ากับ เท่ากับสิบห้า อ่า แล้วตรงนี้ <coughs> เกือบลืมนะ ว่าเขาบอกว่า เมื่อกี้เราเติม เติมเต็มใครเข้าไป เติมเต็ม หนึ่งกำลังสองเข้าไป เติมเต็ม สามกำลังสองเข้าไป เราบวกเข้าไปในฝั่งนี้ สมการเราบวกฝั่งเดียวได้ไหม ไม่ได้ เราบวกฝั่งซ้ายแล้วเราก็ต้องบวกฝั่งขวาด้วยนะฮะ บวกไปเท่าไหร่ บวกไปหนึ่งกำลังสอง ก็มาบวกฝั่งนี้อีกหนึ่งกำลังสอง บวกฝั่งนู้นไปอีกสามกำลังสอง ก็มาบวกฝั่งนี้อีกสามกำลังสอง อ่ะ ได้เท่าไหร่ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สามกำลังสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสิบห้าก็เป็นยี่สิบห้า อ่ะ มา ตรงนี้ต้องย้ำนะ ห้ามลืม อ่ะ แล้วอันนี้เหมือนเดิม อันนี้ อันนี้เข้ารูปแล้วเห็นปะ บวก y ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r ตัวเนี้ย ต้องการให้มันเป็น r กำลังสองใช่ไหม เป็นรูปกำลังสอง ยี่สิบห้า มันคืออะไรกำลังสอง มันคือห้ากำลังสอง จบเลย เห็นไหม มันเข้ารูปนี้แล้ว เข้าแล้วนี่ เห็นไหม เหมือนกันหมดเลย คราวนี้ง่ายแล้ว มันกลายเป็นมาตรฐานแล้ว เขาถามอะไรตอบได้หมด ตอบได้หมด h คืออะไร h คือ เอช เค ดีกว่า เอช เค h คือ ลบหนึ่ง k คือ สาม ใช่ปะ เท่ากันเป๊ะ r คือเท่าไหร่ r ก็คือห้า อ่ะ แล้วเขาบอกอะไร ให้ให้วาดกราฟใช่ปะ อ่ะ วาดกราฟยังไง โห ที่เหลือน้อยมาก ลบพวกนี้ไปก่อน <coughs> วาดกราฟ อ่ะ อุ อุ ลดนิดนึง อ่ะ เราตีก่อน เอช เค คือจุดศูนย์กลางอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่จุด เออ จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคือ ลบหนึ่งห้า เอ้ย ลบหนึ่งสาม ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่งสาม ตรงนี้ เอช เค R คือห้า คือมันพุ่งไปนี้ห้า พุ่งนี้ห้า พุ่งนี้ห้า พุ่งนี้ห้าเนาะ ก็คือลงมาใช่ปะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้จุดปลายอยู่ตรงนี้ ขยับมาฝั่งซ้ายห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราคือขยับจุดนี้นะ มาห้า ก็ได้ตรงนี้เนาะ โอ้ อ่า แล้วก็ขึ้นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจุดนี้ ไปขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ วงกลมเรารูปมันก็จะประมาณนี้ ไม่เป๊ะมาก จะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย คลาดเคลื่อนนิดหน่อย รูปมันจะประมาณนี้นะ นี่ ประมาณนี้ เออ จบ อ่ะ อีกอันนึง เอาเริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว ใช้ลบ a ส่วน b ก็ได้ หรือใช้จัดรูปก็ได้ อ่ะ ลบ a ส่วน b ได้เท่าไหร่ อันนี้เห็นปะ มันมี x แต่มันไม่มี y ถ้าไม่มี y อย่างเงี้ย ให้ เราจะใช้ มันก็คือ y เป็นศูนย์นะ อ่ะ ถ้าใช้สูตร ลบ a ส่วนสองกับ ลบ b ส่วนสองใช่ปะ อันนี้คือ h อันนี้คือ k ลบ a ส่วนสอง a คืออะไร a คือตัวนี้ ลบ ลบสิบสี่บวกสองส่วนสอง ลบลบเป็นบวก ก็เป็นสิบสี่ส่วนสอง คอมมา ลบ b b มันอยู่ไหน b มันต้องอยู่กับ y ธรรมดาใช่ปะ ไม่มี ถ้าไม่มีอย่างเงี้ย คือมันเป็นศูนย์ ก็เป็นลบศูนย์ส่วนสอง มันก็คือศูนย์ปะ ศูนย์ส่วนอะไรก็ได้ศูนย์ ศูนย์ อันนี้ แล้วก็ตัด หนึ่ง ตัดเหลือเจ็ด เอช เค คืออะไรคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เขียนไว้ I H K อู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 มือไปโดน H K อ่ะ ต่อไปเราจะมาจัดรูปบ้าง อ่ะ วิธีการจัดรูปคืออะไร x รวม x y รวม y ไปเลย x กำลังสอง โอ้ยมันเล็กไปแฮะ <coughs> x กำลังสองลบสิบสี่ x เว้นที่บวกกับ y กำลังสองไม่มีเพื่อน ถ้าไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่ต้องเว้นนะ โอเค ถ้าไม่มีเพื่อนไม่เป็นไรให้เขาอยู่ก่อน อ่าลบห้าสิบเอ็ด ย้ายไปเลย อืม คุณ x นี่ เขามีที่ว่าง นะฮะ มีที่ว่าง ใครจะมาอยู่ตรงที่ว่างนี้ คนที่มาอยู่คือ กลางหารสอง ยกกำลังสอง สิบสี่หารสองได้ เจ็ด ก็เป็นบวกเจ็ดกำลังสอง อ่ะ อันนี้เราทำแค่วงเดียวเพราะว่าคุณ y นี่เขาไม่มีที่ว่างเนาะ อ่ะ ยุบกำลังสองสมบูรณ์เป็น x ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ y กำลังสองเท่ากับห้าสิบเอ็ด แล้วอย่าลืมอีกแล้ว เราบวกใครเข้าไป เราบวกเจ็ดกำลังสองเข้าไป แล้วก็ต้องบวกเจ็ดกำลังสองให้ฝั่งนี้ด้วย ห้าสิบเอ็ดบวกสี่สิบเก้าได้ หนึ่งร้อยนะจ๊ะ ได้หนึ่งร้อยลบลบลบอ่ะ อันนี้ก็เป็น x ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองบวกร้อยคืออะไรกำลังสอง คือสิบกำลังสอง อ่ะ ได้ละ เอช เค คืออะไรคะ ถ้าดูจากสมการมาตรฐาน เอช เค ก็จะได้ว่าเป็นเจ็ดกับศูนย์ อาร์ เราจะได้ว่าเป็นสิบ จบเลย